สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่นเกม Need for Speed Heat นะ วันนี้พี่กิตจะมาแต่ง Nissan GTR คันนี้แหม่โคตรแจ่มนะครับไปลองฟังเสียงเครื่องซะหน่อยนะ โอ้โห เสียงหวานเชียว โอ้โห เสียงหวานใช้ได้ใช้ได้ นี่นะ สวยนะ เดิมๆนี่ก็ สวยอยู่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไป นะ ดูเครื่องซะหน่อยนะ ตอนนี้ความแรงอยู่ 297 ดูอะไรที่มันมาใหม่เพิ่มได้นะ นี่อ่ะ Elite หมดแล้วนะเครื่องยนต์น่ะ มีตัวนี้ยังเป็น Pro อยู่อ่ะ exhaust อ่ะเพิ่มซะหน่อยเอ้ยมีตังพอดี นะ จัดเพิ่มไปความเร็วเพิ่มขึ้น 7 ฟึบ5เป็น 304 ละนะเทอร์โบ อ่ะใส่เทอร์โบเข้าไปหน่อย อันไหนเพิ่ม เอาตัวนี้นี่เพิ่มขึ้นอีก 7 นะอูตังจะหมดแล้วนะ จัดไปปึ๊บ 311 แล้วโอ้โห ในตัดของเดิมอ่ะเพิ่มซะหน่อยนะ เป็นในตัดม่วงนะทุกคนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะ นะเอา3คูณ3แล้วกัน หรือจะเอา1คูณ9 3คูณ3เนาะจึ๊ดจัดไป อุ๊บเหลืออยู่150,000ตังเหลือ150,000นะ <laughs> นะเอามาดูช่วงล่างหน่อย นะมีมาใหม่ไหมเอาของทองยังไม่ปลดนะมาใช้ของม่วงเดิมของเราเนี่ย นะมันของเดิมมันก็ม่วงอยู่แล้วนะ เอาตรงดิสเบรกอ้าวเอาเป็นเบรกม่วงหน่อยแล้วกันเพื่อจะเบรกดีขึ้นเนาะ นะครับอ้าวโอ้นี่อะไรอ่ะโอ้แดกทรายนะ ยางมียางอะไรปลดล็อกดู โอ้ยังล็อกอยู่เลยทุกคนนะ มาดูในระบบส่งกำลังคลัชนะ เอ้ยตัวนี้สีทองอยู่แล้วเอา มาดูตรงนี้เกียร์โอ้นี่อ่ะเกียร์ตัวนี้โอ้ยความเร็วเพิ่มขึ้นเลย นะtop speed เพิ่มขึ้น 0.9 นะ โอ้โห ความแรงรถเพิ่มขึ้นอีก 18 เลย จัดไป 7,500 ถูก โอ้โห 329 แล้วทุกคน differential เนาะมาดู ตัว differential ใส่ของม่วงซะหน่อยนะ อาจจะไม่เพิ่มอะไรมาก high speed เพิ่มขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะทุกคนครับเอามาดูของอื่นๆ พกอะไรไปมั่งเอ้ยอันนี้ตัวป้องกันตำรวจแจมเครื่องนะ <laughs> นะครับป้องกันตำรวจแจมเครื่องในตัด refill ชุดซ่อมอ่ะ เอาป้องกันตำรวจแจมไปติดไป อึบอีกอันนึงใส่อีกช่องนึงใส่อะไร ฮะในตัดอะไร โอ้โหมีอะไรเพิ่มมา30,000เนี่ย โอ้ยอ๋อเวลาแบบยางแบนแล้วแบบยางมันจะ โอ้ยางมันจะฟื้นเขาเรียกอะไร ยางมันจะเวลาโดนเหยียบหนามอ่ะตำรวจวางเรือใบแล้วแบบยางแบนแล้วก็ เราจะล้อมันจะเติมลมให้เองอะไรประมาณนั้นนะเอาลองดูหน่อยฟึบ อ่ะนั่นแหละนั่นแหละแจมเหลือตังค์อยู่ 80,000 เนี่ย พอทำอะไรได้อ่ะ เดี๋ยวไปลอง custom ภายนอกหน่อยเอาดู body ก่อนนะเปลี่ยนเป็นเซตนะว่าจะเปลี่ยนเป็นชุดแต่ง Bensopra นะเห็นไหมเขาอยู่ไหน ยาริสเหรอ แพนเดม Liberty Walk ใช่ไหมRocket Bunny เอาตัวนี้เหรอ Rocket Bunny อ่ะ ของนิสสันมันเป็นเซตมาเป็นเซตเนี่ยตอนนี้ใส่เซตของนิสสันอยู่เนี่ยนะเปลี่ยนเป็น Bensopra ยกเซตเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ นะครับนี่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Bensopra ยกเซตนะครับ ซื้อเลยฟึบมันจะมายกเซตนะ เปลี่ยนอย่างเนี่ย <laughs> ฮึบโอ้โห อย่างเท่อย่างเท่ นะ นี่ นี่โอ้ ฟึบ อันนี้เอาต้องซื้อเพิ่มเลยเนี่ย ปึ๊บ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  ตรงนี้เป็นไรใส่ไป โชะอ้าวเท่ไปแล้วเนี่ย ปึ๊บ นะไม่เอาไม่เอาปึ๊บมาดูฝั่งนี้เอาใส่หน้าใส่หลังใส่ อ๋อมันมาแล้วมาแล้วเอา ตรงนี้ล่ะ ปึ๊บ มีอีกไหม Bensopra อยู่นี่จัดไป ของ Bensopra เรียบร้อย กระโปรง hood มีไหมของอะไรบ้างใส่ Bensopra เอามีแล้วซื้อแล้วแค่ใส่ อ๋อมันใส่อยู่แล้วโอ้ยเวน <laughs> ไฟหน้า อ๋อไม่มี Speed Hunter แค่เปลี่ยนสีนะปึ๊บไอ Bensopra ใส่แล้ว นะนี่โอ้โหอย่างเท่ดู นี่โอ้สเกิร์ตข้าง ซื้อแล้วใส่แล้วใส่ยาง equip อ๋อมันใส่อยู่แล้วแม่ <laughs> เอา ทีนี้ เอามาดูสปอยเลอร์มีไหม นี่เขาต้องซื้อเพิ่มแม่โอ้โหจัดไปดิ โอ้โหอย่างเท่อย่างเท่สปอยเลอร์เหลืออะไรอีกเนี่ย rear bumper มันต้องใส่อีกไหมเนี่ยโอ้ซื้อเพิ่มบ่ โอ้โหอย่างโหดทุกคนดูดิ โอ้โห ครบเซตเลยดิโอ้แม่ดูดูดูโอ้โหอย่างโหดดูดิ นี่โอ้โห ว้าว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  นี่โอ้โหอย่างโหดเลยเรื่องโหดเลยนะเอาไป paint สีหน่อยใส่สีอะไรเจ็บๆนะ เอา แม่เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ ลายที่คนสีที่คนแต่งไว้ นะโอ้สีแดงเจ็บๆเนี่ยเอาสีแดงแล้วกัน ฟืบ Warp เสร็จโอเคฟึบ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยอ้าวเดี๋ยวมาดูรถซะหน่อยนะ มาดูรถซะหน่อยมาดูรถซะหน่อยวิวดูรถ โหดโหดโหด โหดมากสีแดงสีแดง โอ้โหแต่ง Bensopra ทุกคนนี่นะ ดูสปอยเลอร์โคตรเท่เร่งเครื่องซะหน่อย โอ้ โหยังโหดยังโหด โอ้โห ยังโหดเลย ออกไปวิ่งหน่อยไปวิ่งหน่อยโอ้ยไปวิ่งดูหน่อยวิ่งดูหน่อย นะ ฟึบ อย่างเท่นะวันนี้แต่ง Bensopra แดงมานะ เอาไปดูไปดูไปลองขับดูหน่อย เป็นไงเนี่ยไปเตะตาตำรวจไหม นะโอ้โหป้ายทะเบียนC2Kunด้วยนะ <laughs> นะครับเอาไปยังเฮ้ยนะ โอ้โห อย่างเปรี้ยวอย่างเปรี้ยว ไป ครึ้มฝนครึ้มฝนด้วย โอ้ยนะ อ่ะดูโดยรวมหน่อย แม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะโอ้โห ไป โอ้เปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ ใส่ในตัดไปดิ โอ้ย เฮ้ยชนชน ยังเลี้ยวไม่ถนัดนะ เฮ้ยผัว โอ้โห เป็นไงเป็นไง <laughs> เอ้ย โอ้โหรถแรงแต่คนขับยังไม่แรงนะทุกคนนะ เลี้ยว ไปฝั่งนี้ดูเดี๋ยวจะลองเร่ง อ๋อลงเนินไฟไปดิ แล้วอะไร240 250โอ้โห ฝนจะตกด้วย โอ้ เข้าโค้งได้ไหม ดิฟดิฟดิฟ ชนเขามั่วเลยแม่ อ่ะเดี๋ยวลองดูมีสนามให้แข่งไหม ฟึบอ้าวนี่น่าจะพอลุ้นอยู่นะแข่งแบบไหน Circuit Race อ๋อนี่ไม่ Circuit Race เหรอ ใกล้ๆนี่มีอะไรฟึบ Circuit Race นะ Circuit Race ทุกคน ฟึบโอ้อย่าเลี้ยวมากเลี้ยวมากมาตรงนี้แล้วกัน Circuit Race เหรอโอ้จะสู้เขาได้ไหม300เอาลองดู ฟึบให้ warp ไปที่เอา เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ตรงนี้น่าพอลุ้นอยู่ เอาตรงนี้แล้วกันแล้วเราก็ warp มาตรงนี้นะแล้วเราค่อยไปสนามแข่ง ชุด อ่ะแต่งมาขนาดนี้อ่ะคนขับขึ้นอยู่กับคนขับแล้ว ไป มายัง อ่ะไปสนามไปสนาม ขับไปสนาม สนามอยู่ทางนี้ ข้างหน้าข้างหน้า โอ้โห ใครถึงละนี่ ถึงละ อ๋อ ไปดิ ฟืบแหมอย่างเท่อย่างเท่ดูทุกคน ว้าวว้าวโอ้โห bensopra สีแดง <laughs> โคตรเท่โคตรเท่ อ่ะไม่ได้ที่หนึ่งคงไม่ว่ากันนะครับทุกคนครับ โอ้ ว้าวว้าว อ่ะ รถเท่ไว้ก่อนรถเท่ไว้ก่อน นะ มา ฟึบ ไปได้ยัง ไปละ โอ้ทางเลี้ยวเยอะซะด้วย อัดในตัดซะหน่อย โหทางโค้งเยอะมาก เลี้ยวอีกแล้ว ตามไปอยู่ที่ไหนที่7เลยเหรอ ที่6ที่6โอ้ขึ้นเนิน GTR ขึ้นเนินไหวไหมเนี่ย โอ้ยขึ้นเขาเลยเนี่ยด่านเนี้ย ตามทันไหมเนี่ย โอ้ 13% ละ อ่ะ โอ้ผักขับกันเร็วมาก ฝนตก โอ้ไม่เห็นฝุ่นเลยล้อหน่อยล้อหน่อย คันนี้ดิฟยากไม่ได้แต่งดิฟมา โอ้ ที่สุดท้ายอยู่ไหนขอให้บอกนะเราจะอยู่ที่สุดท้าย อ๋อ อย่าบังอย่าบัง 30% โอ้โอ้โอ้ เละเละ รอบสองเละแน่ ไปชนป้ายเลยตามไม่ทันเลยทีนี้ เราอยู่อันดับสุดท้ายนะครับทุกคนครับ โอ้ นู่นเห็นหลังไวๆ ตามไม่ทันแล้ว ตามไม่ทันเลย ตามเขาไม่ทันเลย โอ้โห อ่ะเข้าโค้งดิฟดูดิ ไม่ไหวไม่ไหวทุกคนดิฟไม่ได้ ดิฟไม่ออก โอ้ไล่มา โอ้ เกือบสุดท้ายก็ยังดี ไปเสียท่าตอนชนป้ายเนี่ยชนป้ายตรงเนี้ยโอ้ รอบสุดท้ายแล้ว เอามา โอ้ ห่างที่หนึ่งอยู่2 กิโลเมตรคิดดู โอ้ไม่ โอ้มันขับกันเร็วจริงๆ ไล่มาได้แค่นี้ หลุดโค้งซะงั้น ตามไป เราเป็นพวกเก็บเสาไฟฟ้ากับป้ายข้างทาง <laughs> เฮ้ย อยากเคลียร์ป้ายข้างทางกับเสาไฟฟ้าขอให้บอก นี่เป็นไง อีก500 เมตรคุณจะได้ที่8เอ้ย เป็นไงอ่ะอันดับ8ครับ5 นาที 21 วิ โอ้โหนั่งเล่นโทรศัพท์เลย เหนื่อย หลังติดฝาเลย นะที่ทุกคุณนะ นะครับ อ่ะ นี่นะครับนี่มาแต่ง bensopra เล่นให้ดูสนุกสนุกครับพอขำๆได้ไม่อย่างเท่นะโอเค นะคลิปนี้พิกิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ